การทหารยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในทุกประเทศ เพื่อเป็นการป้องกันประเทศและการค้านอำนาจกับอารยประเทศต่างๆ โดยทางเว็บไซต์ Global ได้ทำการสำรวจกำลังรบทั้งจำนวนทหาร รถถัง อากาศยาน เรือรบ ยกเว้นระเบิดนิวเคลียร์ มาดูกันดีกว่าว่า Top 10 ประเทศนี้จะแสนยานุภาพแกร่งสักแค่ไหน อันดับ 10 กองทัพบราซิล ดัชนีอำนาจทางทหาร 0.6912 งบประมาณทางการทหาร 31,576 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จำนวนทหารที่ประจำการ 371,199 นาย แรงงาน 104 ล้าน7แสนคน เครื่องบินรบอากาศยาน 822 ลำ เรือรบ 106 ลำ อันดับ 9 กองทัพอิตาลี ดัชนีอำนาจ 0.6838 งบประมาณทางทหาร 31,946 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จำนวนทหารที่ประจำการ 293,202 นาย แรงงาน 25 ล้าน 80,000 คน เครื่องบินรบอากาศยาน 770 ลำ เรือรบ 179 ลำ อันดับ 8 กองทัพเกาหลีใต้ ดัชนีอำนาจ 0.6547 งบประมาณทางการทหาร 28,280 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จำนวนทหารที่ประจำการ 653,000 นาย แรงงาน 25 ล้าน1แสนคน เครื่องบินรบอากาศยาน 871 ลำ เรือรบ 190 ลำ อันดับ 7 กองทัพเยอรมนี ดัชนีอำนาจ 0.6491 งบประมาณทางการทหาร 43,478 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จำนวนทหารที่ประจำการ 148,996 นาย แรงงาน 43 ล้าน6แสน20,000 คน เครื่องบินรบอากาศยาน 925 ลำ เรือรบ 67 ลำ อันดับ 6 กองทัพฝรั่งเศส ดัชนีอำนาจ 0.6163 งบประมาณทางการทหาร 58,244 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จำนวนทหารที่ประจำการ 362,485 นาย แรงงาน 29 ล้าน6แสน10,000 คน เครื่องบินรบอากาศยาน 544 ลำ เรือรบ 180 ลำ อันดับ 5 กองทัพสหราชอาณาจักร ดัชนีอำนาจ 0.5185 งบประมาณทางการทหาร 57,875 ล้าน170,000 ดอลลาร์สหรัฐ จำนวนทหารที่ประจำการ 224,500 นาย แรงงาน 30 ล้าน720,000 คน เครื่องบินรบอากาศยาน 1,412 ลำ เรือรบ 77 ลำ อันดับ 4 กองทัพอินเดีย ดัชนีอำนาจ 0.4346 งบประมาณทางการทหาร 44,282 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จำนวนทหารที่ประจำการ 1,325,000 นาย แรงงาน 487 ล้าน6แสนคน เครื่องบินรบอากาศยาน 1,962 ลำ เรือรบ 170 ลำ อันดับ 3 กองทัพจีน ดัชนีอำนาจ 0.3351 งบประมาณทางการทหาร 129,272 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จำนวนทหารที่ประจำการ 2,285,000 นาย แรงงาน 795 ล้าน5แสนคน เครื่องบินรบอากาศยาน 5,048 ลำ เรือรบ 972 ลำ อันดับ 2 กองทัพรัสเซีย ดัชนีอำนาจ 0.2618 งบประมาณทางการทหาร 64,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จำนวนทหารที่ประจำการ 1,200,000 นาย แรงงาน 75 ล้าน330,000 คน เครื่องบินรบอากาศยาน 4,498 ลำ เรือรบ 224 ลำ อันดับ 1 กองทัพสหรัฐอเมริกา ดัชนีอำนาจ 0.2475 งบประมาณทางการทหาร 689,591 ล้าน1แสนดอลลาร์สหรัฐ จำนวนทหารที่ประจำการ 1,477,896 นาย แรงงาน 153 ล้าน6แสนคน เครื่องบินรบอากาศยาน 15,293 ลำ เรือรบ 290 ลำ จบไปแล้วสำหรับการสำรวจกำลังรบทั้งจำนวนทหาร รถถัง อากาศยาน เรือรบ ยกเว้นระเบิดนิวเคลียร์ และจัดอันดับแสนยานุภาพ 10 อันดับประเทศ ที่มีกองกำลังทหารมากที่สุดในโลก เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้ อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับ